สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่ไต้ฮ่องกงนะครับ ปี 2522 นะครับนี่ เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับพารายังไม่แพงด้วยนะครับแท้ท่านหลวงปู่โต๊ะท่านเสกนะครับ นะหลวงปู่โต๊ะท่านเมตตาปลุกเสกเป็นเหรียญหลวงปู่ไต้ฮ่องกงนะครับที่ได้มาแบ่งปันวันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2พิมพ์นะครับมีทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะครับที่ได้มาแบ่งปันวันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่เนาะ นะครับผมได้มาประมาณ5องค์นะครับ5องค์ แล้วแท้ทันหลวงปู่โตท่านเสกด้วยนะครับรุ่นนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีเกแล้วด้วยนะครับนะ สำหรับพิมพ์ใหญ่แต่พิมพ์เล็กอะผมยังไม่ได้เจอนะครับแต่ พิมพ์ใหญ่อะผมเจอละนะครับ นี่เป็นพระเครื่องที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ทรงของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นทรงน้ำเต้านะครับเห็นไหม ขยักขยักหน่อยนะครับน้ำเต้าคล้ายๆว่าน้ำเต้าดูดซับนั่นเองนะครับหลวงปู่ไต้ฮ่องกงก็ แก้ปีชงนะครับแก้ปีชงเนาะ นะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ลองดูได้นะครับเพราะว่าน้องได้มาอยู่ประมาณ5องค์ นะครับได้มาแบบพาราแบ่งปันเลย นะครับเห็นไหมพิมพ์ใหญ่สวยพี่สวยทุกเหรียญเลย นะครับสวยคมชัดเลยแทบไม่ต้องส่องเลยนะครับแล้วขอบก็จะเป็นแบบตัดฉีกนะครับเป็นตัวตัดในยุคสมัยนั้นเลยนะครับนะนี่เห็นไหม นี่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เหรียญค่อนข้างสวยนะครับแกะออกมาได้สวยนะ หลวงปู่ไต้ฮ่องกงนะครับเป็นส่งน้ำเต้าดูดซับนั่นเอง นะครับนี่ปีพศนะ2522นะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็จะถูกกว่านะครับจะถูกกว่าพิมพ์ใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับแกะได้สวยแกะได้คมมาก นะครับองค์นี้พระเดิมๆเลย นี่หลวงปู่ไต้ฮ่องกงขอบก็จะเป็นแบบตัดฉีกเห็นไหมนะครับเป็นตัวตัดสมัยนั้นนะ นะครับประมาณนี้ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็สวยคมติดชัดเลย นะครับอักขระนะครับคมๆนะ แกะออกมาได้สวยนะครับ แกะออกมาได้สวยงามมาก นะครับ หูเหรียญนะครับนี่หูเหรียญประมาณนี้นะ หูสำหรับหูด้านหลังนะครับ นี่เจาะทีเดียวทะลุนะครับ ใช้พิจารณาได้เลย นะครับเห็นไหมประมาณนี้ นะครับสวยเดิมพี่นะครับสวยเดิมทั้ง5เหรียญ พี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ หลังๆก็ไม่ค่อยเห็นใครออกมาปล่อยนะครับ ไม่ค่อยเห็นใครออกมาปล่อยละ ปี 2522แท้ทันนะครับแท้ทัน สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะผมได้มา5เหรียญผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้ เช่าหานะครับบูชากันอยู่ที่เหรียญละ750พี่นะครับ แบ่งอยู่ที่750พอนะครับนะ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาละกันนะครับเห็นไหมสวยพี่นะครับจมูกโด่งๆเลยปี2522นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะฝากพี่ๆกดติดตามด้วยเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ นะครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าพระค่อนข้างหายากนะพี่นะครับหายากพอสมควรนะครับคลิปก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะครับนานๆก็จะลงทีนึงนะครับ ด้วยที่ว่าพระค่อนข้างหายากด้วยแหละนะครับนะ นี่ประมาณนี้ ลองดูละกันนะครับ750จะส่งให้ฟรีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนน้องยินดีรับเช่านะครับลองส่งรูปมาดูได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ